สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเข้าสู่กระแสในช่วงฤดูฝนกันบ้างนะครับก็ฤดูฝนแล้วฝนตกบ้างนะครับหนักบ้างเบาบ้างหลายพื้นที่ก็ฝนตกกันไปนะครับแล้วก็เกิดพื้นที่น้ำท่วมนั่นเองหรือถ้ารัฐบาลเราจะเรียกว่าพื้นที่น้ำรอระบายนะครับผมอ่านะครับก็แล้วเราจะควรจะหลีกเลี่ยงพื้นที่อย่างนั้นได้อย่างไรครับกับสำหรับที่อยู่อาศัยของเรานะครับหรือว่าจะในอนาคตเราควรจะไปย้ายอยู่ที่ตรงไหนบ้างที่มันจะไม่ให้เกิดน้ำท่วมนะครับแล้วเราก็จะสามารถที่จะดูได้ว่าพื้นที่นั้นเกิดน้ำท่วมบ่อยไหมนะครับควรจะไปลงทุนหรือว่าเปิดธุรกิจแบบไหนนะครับก็จะได้แบบโยกย้ายถ่ายโอนกับพื้นที่นั้นได้อย่างเหมาะสมนั่นเองแล้วเราสามารถที่จะดูพื้นที่นั้นๆได้อย่างไรนะครับก็ผมขอแบ่งออกเป็นสามหัวข้อหลักๆแล้วกันนะครับสำหรับการดูพื้นที่ว่าพื้นที่นั้นมีการเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งขนาดไหนนะครับก็ข้อแรกนะครับก็ดูจากความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือหรือว่าใช้เอ่อขอจากกรมแผนที่ทหารนะในจังหวัดนั้นๆนะครับหรือว่าจะเป็นของกรมพื้นที่ต่างๆนะครับก็จะมีการบอกระยะของความสูงของจากระดับน้ำทะเลในพื้นที่นั้นๆอยู่นะครับหรืออาจจะใช้เครื่องมือต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเครื่องมือต่างๆนั้นนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะก็อันดับแรกนะครับขอให้เราติดตั้งอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะครับผมเว็บแรกนะครับเราสามารถที่จะดูนะครับพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยได้นะครับโดยการที่เราสามารถที่จะเข้าหน้าเว็บนี้ปั๊บนะครับแล้วก็มาดูตรงแถบแผนที่น้ำท่วมรอบเจ็ดวันนะครับสังเกตว่านะครับในรอบตรงนี้จะมีแค่สุโขทัยนะครับก็เราสามารถที่จะติ๊กเลือกเอานะครับว่าเราสามารถจะให้มันโชว์ข้อมูลอะไรกันบ้างเนาะก็ทางด้านขวาเลยนะครับอย่างเช่นความถี่น้ำท่วมขังในรอบสิบเอ็ดปีเนาะเราก็สามารถที่จะเห็นภาพรวมกว้างๆนะในรอบสิบเอ็ดปีนะครับว่าพื้นที่ไหนนะครับมีน้ำท่วมมากน้อยขนาดไหนนะครับก็แต่ละสีนั้นก็จะมีความอธิบายแตกต่างกันไปเนาะก็สามารถจะดูได้จากคำอธิบายสัญลักษณ์นะครับก็อย่างเช่นครับระดับสีเขียวนะครับปกตินะครับระดับสีแดงก็รุนแรงนะครับแสดงว่าพื้นที่นั้นมีเกิดน้ำท่วมรุนแรงนะครับแต่ละพื้นที่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับหรือนะครับเราสามารถที่จะเลือกแถบตรงนี้นะครับที่ผมชอบมากนะครับคือแถบสถานการณ์น้ำท่วมในอดีตนะครับเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็ได้เนาะปัจจุบันในที่นี้นะครับก็คือย้อนหลังหนึ่งเดือนนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ก็คือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็จะได้ดูสูงสุดย้อนหลังก็คือสิงหาคมนั่นเองซึ่งเดือนปัจจุบันนี้ยังไม่มีอัปเดตเนาะนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเทียบกับในอดีตเนาะนะครับผมก็ผมจะไปเทียบในอดีตก็คือช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับที่กรุงเทพเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับก็สามารถที่จะคลิกเลือกเอานะครับพศตรงนี้ได้นะครับก็คือผมคลิกไปที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับหรือว่าปีคศสองพันสิบสาม นะครับเดือนตุลาคมนะครับผมอ่าเดือนตุลาคมนะครับก็กดแสดงผลได้นะครับนะครับหรือผมอาจจะเปลี่ยนเอ่อเทียบข้อมูลปัจจุบันนะครับเป็นเดือนกรกฎาคมบ้างนะครับก็แสดงผลนะครับอ่านะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเออพื้นที่ด้านซ้ายก็คือปี ห้าหก นะครับก็จะเกิดน้ำท่วมประมาณนี้นะครับสามารถที่จะกดขยายดูรูปได้นะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นมีเอ่อพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่เกิดน้ำท่วมนะครับก็สามารถที่จะเห็นได้จากอดีตอย่างนี้เลยนะครับหรือนะครับถ้าเป็นพื้นที่ของที่เราเลือกด้านขวามือนะครับก็คือปี หกสาม เดือนกรกฎาคมนะครับก็สามารถจะดูนะครับภาพใหญ่นะครับว่ามีพื้นที่ไหนเกิดน้ำท่วมบ้างนะครับก็แทบจะไม่มีเลยนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือของรัฐบาลนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการดูพื้นที่น้ำท่วมในอดีตนะครับเครื่องมือต่อมานะครับก็คือเครื่องมือของเว็บตรงนี้เนาะก็เอาไว้แสดงพื้นที่นะครับ แผนที่น้ำท่วมนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนาะก็ไม่มีนะครับทำให้มันเออไม่ค่อยเห็นพื้นที่น้ำท่วมหรือว่าไม่มีเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีนะครับ ก็เลยไม่เห็นตัวอย่างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเครื่องมือนี้ก็มีความสะดวกอยู่ตรงที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเพื่อดู map นะครับให้มันมีความละเอียดมากขึ้น โดยที่กดไปที่ด้านซ้ายมือนะครับคือ layer เนาะนะครับ สามารถที่จะกดเลือกได้ตรงนี้นะครับว่าจะเอาดูเป็นแบบเออเป็นมุมแบบไหนนะครับ เป็น negative เป็นอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะปรับตามความสะดวกหรือว่าการใช้งานที่เราจะเอานำไปใช้ได้แต่ละแบบเนาะแต่ละประเภทนะครับผมโอเค เรามาดูอีกเครื่องมือหนึ่งดีกว่านะครับอ่านะครับ อันนี้ของก็เป็นเครื่องมือที่ถือว่าบอกละเอียดและก็ดีเหมือนกันนะครับว่าพื้นที่ต่างๆในประเทศของไทยเนี่ยมีพื้นที่ไหนบ้างที่มีอัตราการเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งนะครับ ซึ่งมันก็จะออกเป็นสีฟ้าๆตรงนี้เลยนะครับว่าตรงไหนบ้างนะที่มันเกิดน้ำท่วมบ่อยครั้งเนาะเราสามารถที่จะเลือกตรงนี้นะครับ ค้นหานะครับ ผมเลือกที่จังหวัดกรุงเทพนะครับผมก็เลือกกรุงเทพได้นะครับ หรือจะเลือกที่อำเภอหรือว่าเขตนะครับผมผมสามารถจะเลือกเอ่อดอนเมืองแล้วกันนะครับ เป็นพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมบ่อยมากนะครับ ก็คือดอนเมืองนะครับปึ๊บนะครับ กดแสดงผลครับนะครับตัว map ของเราเนี่ยก็จะโยนเราเนี่ยไปอยู่ที่โซนของดอนเมืองนะครับ จะสังเกตว่าดอนเมืองนั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นสีฟ้าหมดเลยนะครับ ซึ่งเกิดน้ำท่วมบ่อยมากนะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ความถี่สูงสุดนะครับที่เกิดน้ำท่วมก็คือ สาม ครั้งในรอบ สิบสอง เดือนนะครับ ก็คือ สาม ครั้งต่อปีนั่นเองนะครับ ส่วนนะครับขนาดพื้นที่ต่อไร่ที่เกิดน้ำท่วมนะครับ อย่างเช่นเมืองปทุมนะครับ พื้นที่ต่อไร่อยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ไร่นะที่เกิดน้ำท่วมนะครับ หลักสี่อยู่ที่ หมื่นแปดพัน ไร่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถจะดูความถี่ของแต่ละเขตได้ตรงนี้เนาะนะครับ เป็นภาพรวมนะครับ ก็คือเห็นไหมครับว่าบ้านใหม่เนี่ยเกิดประมาณเอ่อ สองจุดเก้า ครั้งนะครับต่อปีนะครับ หรือจะเป็นเอ่อปากเกร็ดนะครับ ปากเกร็ดอยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อปีนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าดูง่ายดีครับ แล้วก็มีข้อมูลที่แบบเป็นกราฟให้ดูนะ สวยงามดีนะครับ เราสามารถที่จะเลือกลากไปนะครับ ลากไปที่หาพื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับ ไอ้ตรงกราฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนั่นเอง ทำถือว่าทำออกมาได้สวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ว่าตรงไหนบ้างนะครับที่มีอัตราความถี่น้ำท่วมเกิดขึ้นในอดีตนะครับผม มาเป็นข้อมูลให้เราได้ใช้กัน โอเคครับ อีกเครื่องมือครับที่ผมแนะนำอีกเครื่องมือนะครับของ Google Earth นะครับผมอ่านะครับเครื่องมือนี้นะครับก็น่าสนใจนะครับถือว่าใช้งานได้หลากหลายเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะขอเจาะลึกไปที่ฟังก์ชันของการวัดความสูงระดับน้ำทะเลนะครับหรือว่าความสูงของพื้นที่นั้นๆนั่นเองนะครับก็ให้เราเขียนนะครับ search หาคำว่า Google Earth นะครับเข้าไปที่หน้าเว็บของ Google เนาะนะครับผมก็จะเข้าสู่หน้าเว็บนี้นะครับให้เราเลือกไปที่เวอร์ชัน Earth นะครับข้างบนตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับ Google Earth เนี่ยจะมี สาม เวอร์ชันด้วยกันนะครับก็คือใช้งานทางด้านเว็บเบราว์เซอร์นะครับหรือจะใช้ในอุปกรณ์มือถือของเรานะครับหรือจะใช้เป็น Google Earth Pro นะครับในเดสก์ท็อปของเรานะครับผมขอแนะนำให้เป็น Google Earth Pro นะครับ Pro นะครับเพราะว่ามันมีฟังก์ชันให้เราเลือกใช้ได้มากมายนะครับก็กดปั๊บดาวน์โหลดนะครับแล้วเป็นรูปโลโก้นี้นะครับผมนี่ครับ Google Earth Pro นะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับมันก็สามารถที่จะเปิดออกมาประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างพื้นที่ที่เราต้องการจะดูว่าความสูงในพื้นที่นั้นเป็นยังไงเนาะอันดับแรกนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกพื้นที่ที่เราอยากจะดูได้ก่อนนะครับอย่างเช่นผมจะเอ่อไปดูตรงแถวโซนพญาไทบ้างดีกว่านะครับนะครับก็สามารถ search ไปเหมือน Google Map นะได้เลยนะว่าเราสามารถจะ search ดูว่าเราเราจะไปดูตรงจุดไหนในประเทศไทยนะครับจะไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับผม search ไปที่ Google ว่าพญาไทนะครับก็กดค้นหานะครับ Google Map ตรงนี้ก็จะเออ move ไปหาตรงพื้นที่ของพญาไทนะครับ ก็เป็นโซนประมาณนี้นะครับ โซนพญาไทนะครับ จะเห็นว่ามีรถไฟฟ้ามากมายนะครับ ก็เป็นเป็นโซนของโซนพาณิชย์ซะส่วนใหญ่นะครับในโซนนี้นะครับ ก็เมื่อเรากดได้เขตพื้นที่นี้ปั๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะซูมไปดูนะครับลำดับต่อมาครับ เราก็ไปเลือกใช้เครื่องมือครับที่ชื่อว่า เพิ่มเส้นทางนะครับ หรือว่าเป็นจุด สาม จุดตรงนี้เนาะนะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นตรงนี้มานะให้เรากรอกชื่อที่เราต้องการนะครับ ก็อย่างเช่นผมจะกรอกชื่อคำว่า จากนั้นครับอย่าเพิ่งกดตกลงนะครับ เมื่อเรากดตรงนี้เสร็จแล้วปั๊บนะครับ ให้เราลากเมาส์นะครับไปที่แผนที่นะครับ จะเห็นว่ามี scroll เมาส์เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราตั้งกดไปหนึ่งครั้งนะครับอ่าแล้วก็กดลากไปหาจุดที่เราต้องการที่จะวัดระยะนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนะครับ ก็จากจุดนี้ไปหาจุดนี้นะครับ หรือจะจะลากต่อก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าลากอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วปั๊บกดตกลงนะครับ ปึ๊บนะครับ ปกติแล้วนะครับไอ้ตรงนี้ยังไม่ขึ้นเนาะเราสามารถที่จะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่าพญาไทวัดพื้นที่นะครับที่เราเซฟชื่อไปนะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็แสดงโปรไฟล์วัดระดับความสูงนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับอ่าอันนี้มันสูงอ่ะ เราสามารถที่จะลากดูนะครับ เป็นเห็นไหมครับ พอเราลากตรงกราฟตรงนี้ใช่ไหมครับไอ้ตรงลูกศรนี้ก็จะขยับไปด้วยนะครับ ตามพื้นที่นะครับ แล้วเราสามารถที่จะดูความสูงจากพื้นที่นี้ได้นะครับ โดยจากดูตรงนี้เลยนะครับ ความสูงมันจะบอกหน่วยเป็นเมตรนะครับอ่านะครับ มีละติจูดลองจิจูดพร้อมครบสรรพนะครับ เราสามารถจะดูได้ตรงนี้นั่นเอง ก็แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีความสูงแตกต่างกันไปเนาะ เห็นไหมครับ ความสูงในที่นี้นะครับไม่ได้รวมความสูงของตึกนะครับ เป็นความสูงของพื้นที่ดินนะฮะคือความสูงจากระดับน้ำทะเลนั่นเองนะครับ ว่าตรงนั้นมีความสูงขนาดเท่าไหร่นะครับ จากข้อมูลที่เราดูในตัวอย่างนี้นะก็จะอยู่ประมาณเออสัก เจ็ด เมตร สี่ เมตร สอง เมตร บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ระดับค่าเฉลี่ยในกรุงเทพของเราเนาะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างหนึ่งครับที่เกิดน้ำท่วมบ่อยๆเนาะอย่างเช่นดอนเมืองนะครับ ปึ๊บนะครับผมก็ search ไปแล้วนะครับว่าเป็นดอนเมืองนะครับ ก็เราก็ search คำว่าดอนเมืองนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองลากจุดแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่าดอนเมืองตรงนี้เนี่ย ทำไมมันเกิดน้ำท่วมบ่อยล่ะอ่าทั้งที่ความสูงของมันเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับตรงโซนในเมืองอื่นๆเลยนะของกรุงเทพเนี่ยก็สูงประมาณ สาม ห้า สี่ อะไรประมาณนี้อยู่นะนะครับ แต่ทำไมเกิดน้ำท่วมบ่อยนะครับ เราจะมาหาคำตอบในข้อที่สองนะครับในการดูพื้นที่ว่าตรงนั้นมีน้ำท่วมเยอะขนาดไหนนะครับ ข้อสองของเราเนี่ยก็จะเกิดมาจากตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะดูประวัติน้ำท่วมในอดีตตรงพื้นที่ไหนมีความเกิดน้ำท่วมบ่อยมากนะครับ บางครั้งนะครับพื้นที่ที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลมากๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าพื้นที่นั้นจะเกิดน้ำท่วมน้อยนะครับ แต่นะครับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ก็คืออาจจะเป็นผังเมืองเอ่ยการระบายน้ำที่ลำบากเอ่ยนะอย่างเช่นในกรุงเทพเนาะจะสังเกตว่านะครับพื้นที่ ที่อยู่แถวริมแม่น้ำเนี่ยทั้งๆที่อยู่ริมแม่น้ำหรือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันอยู่ติดแม่น้ำนะแต่ว่าโอกาสเกิดน้ำท่วมนี่กลับน้อยกว่าพื้นที่ที่อยู่นอกริมแม่น้ำซะอีกอาจจะเป็นเพราะว่า การระบายน้ำเป็นอะไรที่มันยากลำบากมากนะครับในจังหวัดกรุงเทพของเราเนาะก็จะเอาตัวข้อมูลจากในอดีตเนี่ยมาอ้างอิงเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีความมั่นใจในการลงพื้นที่นั้นๆได้ว่าเราควรจะทำอะไรในพื้นที่นั้นดีนะครับในที่นี้ก็เอามาจากเออที่มาของกรุงเทพมหานครนะครับที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ปี ห้าสี่เนาะหรือว่าปี ห้าสาม นั่นเองนะครับหรือว่าจะเอามาจากข้อมูลตรงนี้นะครับสำหรับต่างจังหวัดเนาะก็สามารถจะเอาข้อมูลมาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยได้นั่นเองก็สามารถจะไปดูข้อมูลตรงนี้ได้นะครับรวมถึงการติดตามข่าวสารนะว่าตรงปัจจุบันนี้มีเกิดน้ำท่วมตรงจังหวัดไหนบ้างจุดไหนบ้างนะครับข้อมูลตรงนี้ก็จะมีการอัปเดตทุกวันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเชียร์มากนะครับก็คือการลงพื้นที่และถามคนในพื้นที่จริงๆนะครับก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณรอบนั้นนะเขาจะเป็นคนที่อยู่มานานกี่ปีห้าปีสิบปีก็ว่ากันไปนะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่จริง และก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากพอๆกันกับการที่เรามานั่งดูในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับโอเคครับถ้ากล่าวโดยสรุปนะครับก็สามารถที่จะเช็คออกมาสามข้อนะครับก็คือข้อที่หนึ่งนะครับดูจากความสูงจากระดับน้ำทะเลในพื้นที่นั้นๆนะครับสองนะครับดูประวัติในอดีตนะว่าเกิดในอดีตเนี่ยเกิดน้ำท่วมบ่อยขนาดไหนนะครับและก็สามนะครับสอบถามคนในพื้นที่นะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังอยู่อาศัยอยู่หรือกำลังจะหาที่อยู่อาศัยใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่ประกอบกิจการต่างๆโรงงานต่างๆนะครับว่าพื้นที่เราอยู่นั้นมีความเสี่ยงขนาดไหนที่จะเกิดน้ำท่วมนะจะได้แก้ไขและรับมือได้ทันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ